พี่น้องสวัสดีค่ะ สาวอุบลมารายงานโตเด้อค่ะเด้อพี่น้องหมวกเก่าเสือตัวเก่า <laughs> วันนี้พาพี่พาน้องขึ้นภูขึ้นเขา มาสองชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้องเด้อโอ้ยขั้นค่ะ มาเก็บอันผลไม้ป่าค่ะ ผลไม้ที่ว่าแพงที่สุดในนอร์เวย์กิโลละเจ็ดร้อยแปดร้อยพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะมาสาวอุบลจะพาพี่พาน้องมาเก็บเด้อค่ะเด้อไปค่ะไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะก็เอิ้นบักโมลตาค่ะ แนมแนมค่ะน้อยๆเดี๋ยวได้กระซุกได้พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ให้สาวอุบลซิมก่อน อืมนี่เลยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พี่ แม่นเบิดเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ น้อง แม่นเบิดเด้อค่ะพี่ พี่น้อง พี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะมาเบิ่งคู่สาวอุบล ก็แป้งหน่อยโอ้ย เนื้อซ้ำ ก็แป้งหมาได้อค่ะนี่พี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เนาะ แมนเบิดได้อค่ะหวานหวานสาวอุบลซิมล่ะ ค่ะ ตำตำพี่น้องเอ้ย พี่น้องบอกใหญ่หนึ่ง เบิ่งค่ะ ปูกับมานำได้ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่ พี่น้อง ข้าวเดียวนะค่ะ พี่ ได้ไล่ไว้ไว้ค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้อง มาเก็บอีกค่ะพี่ อันนี้เอาใส่ถุงแล้วค่ะมันเต็มแล้วค่ะกระแป้งหน่อย ไปค่ะ พี่ค่ะ มาซานะคะมาลามาสันซะ คือปลานี่ก็คือสิเต็มอยู่นี่ค่ะ นั่นพี่น้อง มาลาก็ยังได้เก็บอยู่เด้อค่ะ เพราะมันหลายแห้งนะคะ หน่วยใหญ่ใหญ่ พี่ค่ะ พี่ค่ะพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ อืม หลายโผดโผดค่ะพี่น้องอุ้ย มันไก่ล่องน้ำนะคะพี่น้องมันเลยอัน งาม ซิมก่อน อืม ออกส้มๆค่ะ นู่นนึงค่ะบลูเบอร์รี่ พี่น้อง นี่ค่ะ แมนเบิร์ดนะคะนี่ เข้ามาเก็บ น้ำนะค่ะ เก็บหลายมือละมั้ง โอ้นี่พี่น้อง พี่ค่ะอึ๊บ พี่น้องไปค่ะเก็บค่ะ สาวบนเอาถุงแล้วค่ะ มันเต็ม พี่ค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้กระซุกด้วยค่ะ แม่นเบิดพี่ พี่ ค่ะพี่น้อง แม่นเบิดได้ค่ะพูนผุนแดงจะคือขึ้นไปผุนแม่นเบิด ตาหลายก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องสาวบนเปิดให้เบิ่ง พี่น้อง เอาไปทิ่มไว้ มือสองมือมันก็สุกนะคะ หน่อยหนึ่งใช่ล่ะ ไปค่ะไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปแต่ฝุ่นพี่ละพี่น้องฝุ่นแดงแดง ปูดปูดหอดฝุ่นค่ะ เริ่มปวดหลังได้เสาบนก็ได้พี่น้อง โอ้ยโอ้ยเฮียเฮียเฮีย หน่วยใหญ่เฮีย สาวอุบลกับบุหูเด้อค่ะว่า อันภูเขาคือเอิญหยังเดี๋ยวสาวอุบลสิ เขียนไว้ใต้คลิปเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากมาเก็บ ของป่าค่ะ ของฟรีอยู่ในป่า บ่หวงค่ะไผมีแห้งเก็บมาเก็บโหลด เดี๋ยวสาวอุบลสิถามแฟนนะคะ ว่ามันซื้อหยัง ก็ให้พี่ให้น้องมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บให้ปูให้ยากิน เสือมากินหรือว่า เห็ดเปะ ฝากพี่ฝากน้องอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ โอ้ปวดเอวดิ เก็บใส่ก่อนพี่น้องโอ้หิวสะก่อน โอ้หน่วยใหญ่อยู่ได้พี่น้อง มันหล่องน้ำที่ราคานี่มันเลยงาม ลับตาคนได้นี่น้อยคนจังบ่เห็น เขาบอกขึ้นมาสูงคือจังสาวอุบลตีล่ะ สาวอุบลขึ้นมาสูงเท่าไดพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ เก็บมันมือขนาดใดพี่น้องโอ้ย พอปานบ่หกนะคะ บ่เก็บกะสิบ่กัดหลายปานใดนะค่ะมื้อนี้ ผู้เทื่อนี่โอ้ย สิว่าจะได้แลรักษา ขนาดเข้าป่าเฮ็ดก็ยัง กัดหน้าพี่น้อง เลือดหวานขนาด บ่เก็บมัก เด็ดมันมือเด็ดดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่มันสุกนี่ อันเสาบนจะหายให้ปูที่ล่ะค่ะเสาบนบ่ได้อัน ทายให้พี่ให้น้องเบิ่งมังหัน บนมันหลายๆ เพื่อกับมันมือคือเพิ่นเพิ่นคือการเพิ่นก็จะเก็บนะ ถือสาวบนดาไปน้อยหนึ่งสิ นางจะโคอยู่บัดนี่ โอ้ย ว่า ก็บ่แม่นว่าบ่อยากให้เพิ่นเก็บพี่น้องก็เลยว่าให้ ทายสะก่อนให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่า จังเก็บก็มันมือที่มันหลายแห่งนะพี่น้องเป็นหมูอยู่ เพราะว่าสาวอุบลสิได้ตั้งกองไทยพี่ให้น้องเบิ่งนะคะ ก็บ่แล้วปูเก็บเบิด อ้าววะ ถือดาซะ เบิดสอง นี่วะ นางจะโคเบิดสองแล้วถ่ายอยู่โหลดผลอยู่ในโหลดผล สาวอุบลถือเน่าติ เทิงปูเทิงผัว บอกบ่ฟัง ศูนย์ได้เนาะพี่น้องคนเนาะ เพื่อสิได้ แต่ละคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ค่ะโอ้ย โอ้ยนอนยังไงเห็นพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยปวดเอว แม่นเบิดเด้อพี่น้องเนี่ย ไปตึงกัน โอ้ยตาไหลขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ พี่น้อง โอ้ โอ้ย ปวดเอว นี่ค่ะ อืมชิมกันนะเนี่ย นี่ค่ะ พี่น้อง มันเหี่ยวแล้วคนมาเก็บน้ำนะ ผู้คนก็สิมาหลายอยู่ดอกค่ะเพราะว่า ปลามันใหญ่แห้ง แบ่งกันกิน ใครมีแห้งมา พี่ค่ะ อึ๊บ สองหน่วยแบบง่ายหนึ่ง นี่ ค่ะ นี่สามหน่วยพี่น้องเพิ่นลักมาอยู่พี่ นี่ตีละ อึ๊บ นี่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ะ ปูนทางสาวบนสีเมื่อ เก็บกับปูนปูนละค่ะปูน เลยหนาวลงไปปูนละค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะก่อนล่าพีล่าหนองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นเติดอยู่ ลมเย็นเย็นบ่หอนได้พี่น้องกำลังเก็บมวน โอ้ย สลับมื้อนี้กับสาวบน ขอบคุณพี่ขอบคุณนอนที่เขามารับชมคลิปแล้วค่ะเด้อตาหลอกตาไล่นี่ก็อย่าว่าก็อย่าว่ากัน <laughs> กล่องบนิ่งค่ะ สลับมื้อนี้อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ